สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมารายการ
หิวน้ำ หิวน้ำ
อิ่มอุ่นนะครับ
เดี๋ยวแม่เปาให้
เออมันก็ดีนะครับ ผมมาบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ ผมมาผมก็ทำให้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาลงน้ำเพื่อ
หันหน้าไปทางกล้องด้วยสิ
โอ้ดูนะครับ เจ้าแมงมุม ตัวนี้แมงมุมน้ำครับมันไม่กัดเราครับ มันก็แค่ทำให้เราดูบรรยากาศนะครับ
เอามา
นี่ครับก็คือแมงป่องนะครับ
อ่ะ
แมงปอ
แมงป่องผู้น่ารักตัวสีแดงนะครับ
อาหาร แค่อาหาร
นี่ก็คือกระบี่นะครับ กระบี่
อันนี้ใครครับ
นะครับ อันนี้แม่ไก่ครับ เป็นนักต้มอาหารผมครับ อันนี้น้องผมครับเฮลโลครับ เป็นนักกินครับ แล้ว นี่ก็บรรยากาศร่มรื่นเลยครับ
สบาย
สนใจติดต่อได้ นะครับ
เล่นน้ำก่อน
เออ ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้เลยครับ
หันหน้าไปทางกล้อง
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ
มากับใคร ใคร
มากับยายสิครับ
แล้วพ่อแม่
คุณยายครับ ยายที่ชอบใส่แว่นตาครับเขาเป็นเขาเป็นยายที่เก่ง
พี่เขาบอกว่าอะไร
ผมก็คือทีเคนะครับ ยอดทักษิณ ผมเป็นคนดูแลทุกอย่าง
เติมพลังหน่อย เติมพลัง
และผมก็กินแบบนี้นะ อืมแล้วก็ แล้ว ผมขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ